รู้หรือไม่ ห้องฟันโรงพยาบาลบึงกาฬมี 2 จุดให้บริการ จุดบริการที่ 1 ห้องทันตกรรมชั้น 3 ตึกผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุฉุกเฉิน จุดบริการที่ 2 ห้องทันตกรรมศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง ตึกผู้ป่วยนอก 2 และชันสูตร ขั้นตอนการรับบริการนะคะ ทำบัตรที่จุดทำบัตร ชั่งน้ำหนักวัดความดันให้เรียบร้อย ยื่นบัตรตรวจแล้วรอซักประวัติ เข้าตรวจตามบัตรคิว หากผู้รับบริการมีแผนจัดฟัน หรือมีบัตรนัด และไม่เป็นผู้สูงอายุหรือผู้พิการ เจ้าหน้าที่จุดซักประวัติ อาจแนะนำให้ไปทำฟันที่ศูนย์สุขภาพชุมชนเขตเมือง ตึกผู้ป่วยนอก 2 และชันสูตร ตึกผู้ป่วยนอก 2 และชันสูตรนะคะ จะอยู่ตรงทางเข้าด้านหน้าฝั่งศาลเจ้าแม่สองนาง เดินตรงเข้าไปในตึกจนเกือบสุดทางเดิน จะมีป้ายบอกทาง เลี้ยวซ้ายก็จะเจอเลยค่ะ งานทันตกรรม ศูนย์ชุมชนเขตเมือง งานทันตกรรมโรงพยาบาลบึงกาฬ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ และยังมีคลินิกนอกเวลา เปิดให้บริการเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที ถึง 20 นาฬิกา 30 นาที วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เช่นกันค่ะ สามารถติดต่อจองคิวและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ งานทันตกรรมโรงพยาบาลบึงกาฬ โทร 086 350 0714 และ 042 491 161-3 ต่อ 209 หรือกด 0 เพื่อติดต่อประชาสัมพันธ์ แปรงฟันให้ถูกวิธี พาชีวีสุขสันต์ ป้องกันฟันผุ อย่าลืมดูแลสุขภาพช่องปากกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากงานทันตกรรมโรงพยาบาลบึงกาฬค่ะ